สวัสดีครับเรา Bankgarmo เก็บแคสเตอร์วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับบรรยากาศงานและความรู้สึกของงานมารุยะที่ได้ไปมาในวันนี้นะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยไอ้ภาพพวกหัวนี้ไม่ต้องถามอะไรมากนะครับ ไม่ครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบอะไรนารุโตะเท่าไหร่ครับแต่ว่าเห็นทุกท่านบอกว่ารำคาญเหม่งใสผมใช่ไหมผมก็เลยปิดแม่งเลยนะไปงานมารุยะนี้เพื่อไปหาภาพพวกหัวนารุโตะมาปิดแม่งเลยนะเห็นไหมครับผมใส่ใจความคิดเห็นของทุกท่านขนาดไหนนะ ไอ้เรื่องชอบนารุโตะอะไรไหมยัง ไม่ชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ติดตามด้วยซ้ำครับผมนะ เอาจริง ทีนี้พอผมไปถึงงานแบบขึ้นไปชั้น2แล้วก็กะว่าจะไปเดินดูงานสักแป๊บครับปรากฏว่าท่านครูนี่มาอย่างไวครับเดินออกมาจากบูธอาจารย์วิ่งมาครับแล้วลากผมเข้าบูธอาจารย์ไปเลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวสิ แล้วก็ท่านครูเขาก็เป็นคนพาผมเดินรอบงานต้องขอขอบคุณท่านครูแห่งแก๊งอาจารย์ที่นี้ครับที่พาผมเดินรอบงานนะ บอกว่า ชุดคอสงานปีนี้เรียกว่าผมไม่ค่อยไปงานคอสอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าที่ผมเห็นสัมผัสมาในวันนี้ แต่คนที่คอสจัดเต็มมากเลยนะเรียกว่าเหมือนแบบสุดๆอะแล้วก็ prop อะไรที่ high grade มากเดดพูลนี่อย่างเหมือนนะถ้าใครได้ไปงานจะรู้ครับว่าผมพูดถึงอะไรเดดพูลนี่โหเดินมานี่ผมนึกว่าหลุดออกมาจากในหนังเลยนะ แล้วก็สาวๆในชุดคอสเพลย์ครับเดินไปเดินมา ระหว่างที่ท่านครูลากผมไปผมก็เดินเหลไปเหลมาพวกอุปกรณ์หมอนข้างไม่อยากได้แต่ ราคาไม่สู้เท่าไหร่ครับผมเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดาต้องเข้าใจหมอนข้างแม่งเฮ้ยอยากได้สักอันนึงนี่แต่มันไม่มีทุนก็พอท่านครูพาผมเดินวนรอบงานหนึ่งรอบผมก็ไปนั่งสถิตอยู่ที่บูธของแก๊งอาจารย์เลยนะตอนแรกว่าจะเดินมาเฉยๆแล้วก็กลับครับไปที่ไหนได้พอท่านครูลากไปอยู่ที่บูธของแก๊งอาจารย์นี่ผมนั่งคุยกับคนในแก๊งอาจารย์แบบตั้งแต่งานเลิกยันงานเลิกเลยอะ <laughs> โอ้มันจะเพลินไปไหนนะสาวๆคอสเด็ดจริงๆนะแต่ละคนที่จัดเต็มมาทั้ง prop ทั้งอะไรแบบว่าอันเลิศหรูอลังการ มีบางชุดหนึ่งที่ผมนี่ เรียกว่าเซ็กซี่เลยทีเดียวนะผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไร ปล่อยไปก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็ระหว่างที่อยู่ที่บูธก็ยังมีทุกท่านมาขอลายเซ็นมาขอถ่ายรูปเรื่อยๆแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาทักทายผมนะโอเคครับงั้นก็มาถึงของฝากที่ผมได้จากวันงานมารุยะนี้ครั้งนี้บ้างดีกว่าเท่าที่ผมได้มาก็อย่างแรกเลยก็อย่างที่ท่านเห็นครับภาพพวกหัวนี้นะ ก็โอเคนะแล้วก็ไหนๆผมก็ได้แวะเวียนมาที่บูธของแกงอาจารย์แล้วครับเขาก็ให้ต้อนรับอย่างดีเราคุยกันผมก็เลยซื้อของของบูธแกงอาจารย์มาซะหน่อยครับผมนะสิ่งที่ผมซื้อมาก็คือนี่เลยครับกะว่าจะมาแกะในวันนี้เลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้แกะเลยทนซื้อมาตั้งแต่เย็นยันดึกขนาดนี้ นั่นก็คือ แพ็คการ์ดAjaA ดูครับผม การ์ดAjaAแพ็คเซ็ต10ใบ100 บาท ผมยังไม่ได้แกะตั้งแต่ซื้อมาครับกะว่าจะมาแกะให้ทุกท่านดูครับเป็นการเหมือนกับการเปิดกล่องหรือว่าการเปิดแพ็คแกะของพวกที่ท่านนัก cast เกมทั้งหลายเขาได้ทำกัน ครั้งนี้ผมจะมาเปิดแพ็คอะจะอะให้ดูครับผมนะ เปิดกันสดๆตอนนี้เลยมาเปิดกัน เพราะผมซื้อแพ็คนี้แล้วท่านกิฟเขาก็ใจดีนะครับผมได้มอบพวงกุญแจให้ผมไปมาอีก2อันครับนี่ครับผม เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ อันนี้แบบแรกครับ ท่านกิฟ เขินอายนะแล้วก็อีกอันหนึ่ง ต้องขอบคุณพระแม่ท่านกิฟมากครับที่ได้มอบกุญแจมาให้เป็นของแถมนะ แล้วก็มาเอาละครับมาถึงไคลแม็กซ์กันแล้วเรามาเริ่มเปิดแพ็คAjaAกันเลยดีกว่า ดูซิว่าจะได้อะไรครับผมบอกท่านครูกับท่านไอโตะไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมได้แต่การ์ดพวกท่านนะผมจะเผาทิ้งโชว์เลยนะ ล้อเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นนะเล่นนะแต่ทำจริงมาดูซิว่าผมจะได้การ์ดอะไรบ้างครับขอให้ได้การ์ดสาวๆเยอะๆทีเฮ้ย ผมจะถือว่าการ์ดบราแม่เป็นไฮไลท์แล้วกันถ้าเกิดผมได้การ์ดบราแม่นี่ผมจะ โยกมากครับ ขอสาวๆขอสาวๆเอาละมาตรงไหนคว่ำหน้าโอเคตรงนี้คว่ำหน้านี่เป็นส่วนของการคว่ำหน้าเปิดมาย้ายหันหน้าหันหน้าเด้ โอเคนะครับ แพ็ค10ใบแกะซองตรงนี้ด้วย ผมจะพยายามมองไม่เห็นจะได้ลุ้นจะได้ลุ้น โอเคผมจะเริ่ม จากใบล่างสุดก่อนแล้วกันเปิดขึ้นมาเรื่อยๆพยายามไม่มองพยายามมอง โอเคใบล่างสุด ผมจะเอาใบท้ายใบบนสุดนี้เป็นใบสุดท้าย ใบเดียวนะใบเดียวโอเคครับ การ์ดใบแรกของแพ็คAjaAที่ผมได้ก็คือ ปุ้ม โอ้โห ท่านไอโตะโลลิฮาร์ดมัมมี่ โอ้เปิดมาก็ท่านไอโตะแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว คงไม่ได้เผาจริงๆนะแพงอยู่นะ <laughs> โอเคครับเสร็จไปแล้วใบแรก ใบที่สองคืออะไรเอ่ย โอ้ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง คุณคริสตี้มาสเตอร์ เย้ โอเค ผ่านไป ใบที่สามครับผมใบที่สาม พี่ไอโตะ holy shit เฮ้ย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 เอาจริงเหรอเนี่ยจะได้เน้นไปที่การ์ดท่านไอโตะจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไอ้ยาได้ท่านไอโตะ2ใบแล้วนี่ผมเรียงนะอยู่เนี่ยผมแปะไว้ท่านไอโตะ2ใบแล้วก็คริสตี้เฮมมาสเตอร์1อัน การ์ดผู้หญิงต้องมากกว่าผู้ชายครับ โอ้ มิสุเมะโซลัน เยี่ยม หัวฟ้าสดใสครับ ผู้หญิงอีกแล้ว ตอนนี้ผู้ชาย2หญิง2ครับ มาดูใบที่5เดียวผมจะอะไร โอ้โห โอ้โอ้ Gibpuri โอ้โห ได้การ์ดบาแม่ด้วยครับ แถมการ์ดที่ยังมีแพ็ค2ใบหนึ่งมี2สาวในใบเดียว ถือว่าเป็นการ์ดที่โชคดีมากๆเยี่ยม หญิง3ชาย2 win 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 โอเคมาดูใบที่6กันบ้างดีกว่าครับผมนะ3 พี โอ้ย3เศร้า โฮลีเคียด อ๋อคุณโซละคุณครูแล้วก็คุณไอโตะ3 พีครับ โอ้โห ตอนนี้เฉลี่ยคือ เดี๋ยวนะ3คนในการ์ดเดียวด้วยนะโห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตอนนี้ก็เป็น 3-3 ครับเฉลี่ยชาย3หญิง3ต่อไปเป็นอะไรมา โอ้ การ์ดบราแม่แบบเต็มหน้าครับ ไอ้เยอะ โชคดีแล้วโชคดีแล้วเรามาดีแล้ว ตอนนี้ใบเหลือกี่ใบเนี่ยเหลืออีก3ใบเท่านั้นครับผมนะใบต่อไป โอ้มิตุเมโซลันเอ้ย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 เนี่ยผมชอบลายเส้นนี้มากเลยนะ ลายเส้นพระแม่เองใช่ไหมครับ ผมชอบลายเส้นนี้หัวปก channel ของแก๊ง AjaA คนมีลายเส้นแบบเนี้ยผมชอบลายเส้นนี้มากเลยอ่ะ อยากได้ลายเส้นแบบเนี้ยถ้ามีวาสนาก็อยากได้ลายเส้นแบบนี้มาอยู่ที่หัว channel เราบ้างนะแจ่มดีอะผมชอบครับ โอเค2ใบสุดท้ายใช่ไหมมาดูใบก่อนสุดท้ายครับ ใบที่9คิวมอนนั่นเองท่านคิวมอนก็วันนี้ผมว่าได้มีโอกาสไปทักทายเขาเยอะเหมือนกันครับวันนี้นะก็ต้องขอบคุณท่านคิวมอนที่ได้มาทักทายกันนะ ก็คุยกันอยู่ในบูธAjaAแหละ แปะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับมาดูซิว่าจะได้ใบอะไรอ่ะ มิสุเมะโซลัน โอเคได้การ์ดสาวหัวฟ้ามาหลายใบเหมือนกันครับนะ เฉลี่ยแล้วได้การ์ดผู้หญิงเยอะกว่าเยี่ยมมากแต่ว่าผู้ชายส่วนใหญ่แล้วได้การ์ดท่านโลลิโตโลลิทุยไอโตโลลิฮาร์ด ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะนับถือท่านไอโตโลลิเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ได้การ์ดท่านไอโตมาก็สุดยอดมากครับและแน่นอนว่าการ์ดสาวๆ Gibpuri Channel เยี่ยมมากใจครับบราแม่ ขอบคุณบราแม่มาที่นี้ด้วยครับสำหรับของแถมพวงกุญแจนะ ใครที่อยากจะอุดหนุนของพวกนี้ก็เข้าไปที่เว็บของบราแม่ได้ครับ ถ้าเกิดไม่มีโอกาสที่จะได้มาตามงานพวกนี้ก็เข้าไปที่เว็บของบราแม่เขาได้นะ ไปสั่งซื้อกันได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะโอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของฝากของงานมารุยะที่ผมได้มาในวันนี้ครับผมนะ ไอ้ผ้าโพกหัวนี้คงจะได้ใส่ไปเรื่อยๆครับ เห็นทุกท่านบ่นกันเหลือเกินนะเดี๋ยวนี่ผมแก้ไขให้แล้วผมเอาใจทุกท่านขนาดไหนเนี่ยเห็นป่ะ งานมารุยะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกมากครับ ถือว่าได้ผ่อนคลายจากการทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนซะบ้างนะครับก็ต้องขอบคุณแกงค์อะจะอะครับผมนะที่ ได้ผมได้นั่งคุยอยู่ที่บูธของท่านเป็นเวลาทั้งตลอดทั้งวันงานเลยนะ <laughs> คือตอนแรกอาจจะมาเดินเฉยๆแล้วก็ได้นั่งคุยกับพวกเขาก็สนุกมากครับ ขอบคุณท่านไอโตะท่านครูท่านพระแม่ Gibpuri ท่านคิวมอน แล้วก็สาวๆในแก๊งอาจารย์ที่อยู่ในบูธครับผมนะท่านกิฟเล็กด้วยที่ผมได้นั่งคุยตลอดวันงานขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาถ่ายรูปขอลายเซ็นแล้วก็เข้ามาจับมือในวันงานนั้นนะครับผมนะ ขอบคุณที่มาทักทายกันครับผมโอกาสหน้าจะมีงานอะไรผมก็จะมารายงานอีกครั้งครับผม มีหลายท่านก็ในงานก็ถามไงครับ บอกให้พี่จะมาในงาน Thailand Game Show หรือเปล่าที่จะมาในถึงที่วันจะถึงเนี้ย ผมยังไม่แน่ใจผมต้องดูงานของผมก่อน แล้วผมจะไปได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีก็แล้วกันครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม Bankgarmo แคสเตอร์สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง